กรดไหลย้อนก็ มีอาการแน่นจุกเสียดแล้วก็หายใจไม่สะดวกค่ะจะอึดอัดมากแล้วก็จะมีถ้าทานมากๆก็จะมีย้อนขึ้นมาจะมีอาการแสบแล้วก็ขมคอเหมือนที่แรกครั้งแรกนึกว่าเป็นโรคหัวใจไปตรวจก็ไม่มีอาการไม่เป็นหมอจะบอกว่าเป็นโรคกระเพาะตลอดเลยแล้วก็ให้ยาลดกรดมาก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ตลอด16ปีที่หนูเป็นเนี่ย
ค่ะ
หนูใช้ชีวิตอย่างไรในการจะปกป้องป้องกันแก้ไขไม่ให้สิ่งเหล่านี้มันลุกลาม
ดูแลเรื่องอาหารค่ะง่ายสุดเลยค่ะอาจารย์ถ้าเป็นไปได้เนี่ยค่ะเกดจะทำอาหารประเภทผักอย่างเดียวอะค่ะมาทานอาจารย์เพราะว่าเราทานของมันไม่ได้พอเราทานของมันเข้าไปปุ๊บมันจะรู้สึกแน่นทันทีบางครั้งเราไม่มีเวลาเราก็ต้องรับประทานอย่างนั้นแล้วถ้าเกิดเราทำมาเตรียมมาเราก็ได้ทานอาหารที่เบากับท้องหน่อย
แล้วหนูมาเจอกับ ผลิตภัณฑ์ของ Operation BIM ได้อย่างไร
คือจริงๆแล้วเป็นอะไรที่ชอบนะคะเรื่องเกี่ยวกับมังคุดปรากฏว่า มี งานวิจัยตรงนี้ค่ะเข้าไปดูพอเข้าไปดูแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยน่าจะดีกับสุขภาพเริ่มแรกก็ทานเข้าไปอาทิตย์แรกนะคะอาจารย์บิมเข้าไปอาทิตย์แรกเนี่ยถ้าวันแรกอาการปวดแสบน้อยลงแต่ถามว่าหมดเลยไหมไม่ค่ะ
แหมมันคงไม่ใช่อะไรที่พิเศษมันก็ค่อยปรับค่อยๆอะไรไป
ค่ะใช่ใช่อาจารย์พอหลังจากนั้นเราทานไปได้1อาทิตย์ อาการปวดแน่นไม่มีแล้ว
อือฮึ
แล้วก็ทานต่อเนื่องนะคะทานไปเรื่อยๆเลยก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
เดือนนึงแล้วอ่ะอาการไม่มีแล้วก็คือดีขึ้นเลย1 เดือน
อ่า อ่า
พอเดี๋ยวนี้ไม่มีอาการนั้นเลยแล้วหนูทานเผ็ดได้ด้วย
อ่า อืม